ทหารแดกอะไรคะมึงนั่งประชุมกันเอาพวกกูลูกๆกูไปลำบาก ไม่ต้องโทรหากูไม่ใครไม่ต้องโทรตอนนี้ไม่ต้องโทรผู้พันผู้พล นายกรัฐมนตรีรองนายกรัฐมนตรีช่วยกระทรวงเกษตรไม่ต้องคุยกูจะพูดกูจะไลฟ์สดก่อน กูจะบอกว่า มึงนั่งคุยกันเนี่ย เยอะกว่าที่พวกทหารได้กินกูถามหน่อยพอทหารกินข้าวข้าวหมด บอลเยกแดกเยอะแดกเยอะทหารแดกเยอะ มึงเขาแดกเขาไม่ได้มาดั้งดมเนาะเขาแดกข้าวอ่ะแดกเพราะว่าไปลาดตระเวนร้อนเหนื่อยเนาะทั้งร้อนทั้งเหนื่อยทั้งหนาวทั้งสารพัดทั้งกดดันทั้งเจอไอ้เหม็นทั้งเจออะไร คือ แดกข้าวนะแดกไม่ได้ดมเพราะฉะนั้นต้องกินเยอะหน่อยทำงานเยอะก็กินเยอะมันเป็นเรื่องธรรมดา หน้าที่ของพวกมึงในเมื่อมึงอยากจะตึงมึงอยากจะคุย ส่งเสบียงให้ครบส่งเสบียงให้ครบส่งอาหารให้ครบอย่าให้ขาดตกบกพร่องไม่อยากให้ประชาชนช่วยมึงอย่าให้ขาด มาดิ กูเนี่ยท้าเลยนะอีพวกสสปากดี รัฐมนตรีต่างๆที่ปากพูดพร่ำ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 อะ ไปกับกูกูพาไปกูรู้มึงไม่กล้าเดี๋ยวกูพาไป กูจะพาไปขึ้นให้เห็นเม็ด ยอดเลย